การออกกำลังกายที่บ้านมันง่ายนิดเดียวดูนี่ผมจะทำให้ดูชึบไป
เบสไวน์รวมคลิปฮาพากย์นรก เอาล่ะฉันมีมีด โอ้โห มีดสวยจังเลยอะ
ว่าไงน้องสาว
อะไร
ขอจิ้มหน่อย <laughs> มึกเสร็จกูแน่ตึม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  อืมโอ้รู้สึกมีอารมณ์เสิร์ชให้โครงกระดูกสาวว่าไงจ๊ะสาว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 นี่คือแมวฟลัปป้าที่สามารถมองเห็นผีได้มันหันไปทางไหนผีมันก็จะอยู่ทางนั้นแสดงว่าที่นี่มีผีเมื่อคุณเก่งเกินไปแล้วไปเล่นปิงปองเอาล่ะเตรียมตัวฮัจ้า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  โอ้ไม่ไม่อย่าทำอะไรกูเลยอย่าทำอะไรกูเลยไอ้เดเบน no no ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าเอาหินกูออกไม่มันเอาหินกูออกแล้วไม่ไม่ไม่อย่าอย่าทำอะไรกูเลยไม่อย่าขังกูไม่ให้เจอเพชรระหว่างขุดเพชรเออใครยิงกูวะฮะ นี่แน่ขอยิงหน่อยนี่แน่มึงจะเอาละอืมเป็นแต่แซ่บแค่ขอกินหน่อยเออมาสิแม่ง เออนี่คุณจะให้ผมกินจริงๆเหรอผมไม่ชอบเผ็ดนะ
กินเข้าไปเถอะนะ
ก็ได้อ๋อแต่อีกอย่างผมไม่ชอบเผ็ดมากๆเลยคุณ
ให้ให้ขนมของกูเซ็ตกูไปยะ
เอาไม่เจ้าหนอนมันตุยไปแล้วไอ้ต่อมันจะทำอะไรเจ้าหนอนน่ะกูได้อาหารเย็นแล้วไปฝากลูกเมียดีกว่ากูไปละ
เฮ้ยเฮ้ยอยากจะจามมนุษย์เอาตีนให้กูดมตีนเหม็นอย่างกับขี้แล้วฮ่าฮ่าชิว หล่นลงมาแล้ว
เอ้ย
อะไรวะเนี่ยกูกูดังอยู่ดีๆทำไม
เมื่อคุณต่อยกันกับเพื่อนในเกม Minecraft
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ลบไปดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลนี่มามาดิจิตอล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 มนุษย์มันคาปากกูอ้า
เฮ้ยกูพร้อมออกไปข้างนอกแล้วพากูไปข้างนอกพากูออกไปมันน่าอยากจะไปเดินเล่นข้างนอกมากเลยนะเนี่ยหมาตัวนั้นน่ะอืมมาเดอร์กินโทรศัพท์แซ่บๆเฮ้ยอยากกินส้มตำโจโจเออแยกนี้มันต้องระวังเลยนะรถชนบ่อยเออจะจะจะเกือบชนแล้วกู
ขอโทษครับลูกพี่อย่าเอาเรื่องผมเลยนะครับขอโทษครับกูไปละ
ว่ายสวยขนาดนี้ผมไม่เอาเรื่องก็ได้ครับพี่
อันนี้มึงดูไว้ไอ้ปลานี่ถ้ามึงออกมามึงเจอกูแน่นี่นี่มึงดูไว้ทำควยอะไรวะเฮ้ยลูกเหมียวน่ารักฮิขอจับหน่อยนะ
เฮ้ยเข้าห้องน้ำดีกว่าพักเที่ยงแล้วอะไรวะเนี่ย
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวใครมาใช้ชีวิตในนี้โอเคเพื่อนงานมันเป็นอย่างนี้นะเออพบเข้าผิดห้องครับสวัสดีครับฟู
เฮ้ยเอาล่ะพวกแก๊งสามสาวนี่ต้องรำต้องรำเป็นไงถ่ายคลิปวิดีโอไปลง TikTok เลยนะสวยๆเลยนะสาวอย่าโยกอย่าโยกมากเพื่อนอย่าโยกกูบอกว่าอย่าโยกอย่าโยกไอ้
ขับรถแซ่บๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกกระทันหันแบบนี้ใครจะรับผิดชอบแล้วเนี่ยเฮ้ยโอ้โหดูมันดูมันยังขี่ชะลอขอรถชนมึงชิบหายมาแล้วเมื่อคุณเล่น Minecraft แล้วคอมคุณร้อนแบบนี้คุณสามารถปิ้งขนมปังบนคอมของคุณได้โดยทำการพับหน้าจอลงหนึ่งนาทีคุณก็กินขนมปังปิ้ง
มึงจะเอาใช่ไหมฮะมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะหนีไปไหนฮะมึงจะหนีไปไหนมึงจะเอามึงเฮ้พ่อนอนหลับอยู่สวงวับสวงวับพ่อเอ้ยนี่หย่อนหย่อนเข้าไป
โอ้
เอาโอ้ โอ้ยเปรี้ยวอย่างงี้วะเนี่ยฮะ
เทคนิคการกินแมคโดนัลล์ยังไงให้ได้กินทั้งหมดทำแบบนี้นะครับผมเนี่ยเอาถ้วยมาแล้วก็วางใส่บนแก้วน้ำนี่ไงกินไปด้วยดูดน้ำไปด้วยอย่างเท่ว่าอดแดกครับผม
นี่เลยทำสูตรโบราณเพื่อน
มึงจะทำอะไร
เปิดฝาขวดด้วยกระจกไงเพื่อนอืมตั้มเรียบร้อยไปซื้อกระจกใหม่
เบียร์มันยังไม่เปิดเลยนะเพื่อน
เรื่องของมึงตักพิซซ่าไปเสิร์ฟลูกค้ามันจะเอาเฮ้ยทำไมหน้ามันไม่มาด้วยฉีกวางแบะเรียบร้อยไปเสิร์ฟได้ ให้ว่าไงเจ้ากบน้อย
โอเบอร์เตอร์เกอร์ อืมเคี้ยวยากโคตรเท่เลยว่ะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมึงยาวกว่าโคตรเท่เลย
กูมาทั้งหยวง
What the fuck ว่านาฬิกากูสวยจังอ่ะมันราคากี่บาท
อ๋อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะ
โอ้ว้าวเด็กแถวบ้านกูใส่ก็ตึมเลยแหละ
Everyone, I don't see.
นี่คือการดึงผ้าด้วยรถนะครับไปเลยโอ้มันต้องออกมาเจ๋งแน่ๆเลยนะ
วันนี้ตาจะมาแสดง ซี จี ระดับขั้นเทพระดับโลกนะโอ้โยนระเบิดไปแล้ว ตาตุยไปแล้ว เก็บของชิวๆไอ้เสียงอะไรวะ
สวเมื่อคุณแอบกินขนมปี๊บในห้องพักครู
<coughs> กูกินทรายคักๆโอ้ยทำไมมันแห้งขนาดนี้ขอน้ำขอน้ำเนี่ย
ซอมบี้เข้าไปในบ้านได้แล้ว
มึงทำอะไรในบ้านกู
ถอดกางเกง ตับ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 
อ๋อยาโอ้ว้าวแก้วนี้มันโคตรเจ๋งเลยว่ะใส่น้ำใส่ขนมด้วยนะอมซื้อครับซื้อ ซื้อผมซื้อนี่ร่อนกระทะแบบนี้ร่อนแบบนี้เอาแขนไปแบบนี้ไหนทำให้ดูหน่อยสิได้เลยลูกพี่จับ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  มึงจะไปกันทำไมวะให้โยกแขนไม่ใช่โยกตัวมึงจะโยกทำไมตัวนะมึงจะโยกแบบนี้ทำไมวะให้โยกแขนแบบนี้เอ้ยได้เป็นลาตบอ้ายวืดโอ้ยโดนหัวเต็มๆเลยฮ่าฮ่าฮ่ามึงโดนไอ้อะไรวะน่ะเรียบร้อยลงแน่นอนนี่คือแผนการของกูมานี่นะตุ๊ตู่มากับพ่อนะตุ๊ตู่นะอย่าดื้อนะตุ๊ตู่ลูกตุ๊ตู่ลูกตุ๊ตู่ตุ๊ตู่จะทำอะไรพ่อลูกตุ๊ตู่จะทำอะไรพ่อเลยนะลูก
เรียบร้อยครับล้มแบบนั้นไม่รอดแน่นอนผมแอบเอาเครื่องสำอางแม่มาทาหน้าเล่นครับ แล้วตอนนี้มันก็ล้างไม่ออกครับผมนี่คือการต่อสู้กันในโอไฮโอ
ไอ้มันก็มาดิมันก็มามาดิชวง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 ว้าวจริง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 มามามาโอ้ชุบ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 เงี้ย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  เอามึงจะเอาแล้วมึงจะเอาแล้วมึงจะเอาแล้ว
ถ้าคุณหาแมวเจอเท่ากับคุณรอดหาไม่เจอใช่ไหม
ถ่ายกูไปลง TikTok นะเพื่อนได้เลยว้าวจ้าปะจ้าจริงจ้าปะจ้าจริงจ้าปะจ้าจริงจ้าจ้าปะจ้า
ให้เพื่อนไปต่อไม่ได้ว่ามีลาวา
บะคุยบะคุย
อืมแอบแม่ร้องเพลงดีกว่าไม่มีใครเห็นใช่ไหมไม่มีใครได้ยินใช่ไหมได้เลย ว่ามันแปลกๆว่ะกูอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวมันต้องมีใครแน่นอน
อีโลบไออีโลบไอดีเร็วดีเร็ว อี
เฮ้ยมึงอย่าล้อเล่นกับกูนะอืมบอกกูไม่เล่นกูไม่เล่นกูไม่มีอารมณ์จะเล่นเว้ย
เฮ้ยชวบชวบชวบจับจับจับเอากูล่วง ชวบจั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 บอ้ว
โอ้ว้าวตอนนี้เราอยู่บนรถของซานต้าว่ะเราไปส่งของขวัญให้เด็กน้อยกันดีกว่านะ
เฮ้ยมึงไม่ใช่เจ้านายกูมึงลงไปเดี๋ยวนี้
หุบปากลงไปซะ
บาลีกีกองสารน่องกองแกง
ผมรัดยางมากว่าหนึ่งร้อยกว่าอันแล้วดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
อย่าเห่ามั่วซั่วนะจะบ๊อบ
กอดแมงเลย
เหมือนมีตัวอะไรมาแอบดูกูขี้ยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวเปิดประตูห้องน้ำดูเนี่ย what the fuck
จะบีบไข่แล้วนะลูก
บีบเลยพ่อผมอยากดู
เอาละหนึ่งสองสาม
เฮ้ยหงุดหงิดเว้ยหงุดหงิดเว้ยแม่ง
อืมค่อยๆเดินบนแผ่นน้ำแข็งมันเปราะบางนะเพื่อนมึงระวังด้วย
อ่ะกูจะระวังเพื่อน
มึงคิดว่ามันแข็งแรงไหมเพื่อน
แข็งแรงนะกูคิดว่า
นี่คือเสียงของหมูน้อยนะครับ และนี่คือเสียงของวัวนะครับ และนี่ก็คือเสียงของไก่สีชมพูนะครับดูสิว่าเสียงมันจะเกเรขนาดไหนอย่าลืมเปิดเสียงให้ดังใส่หูฟังแล้วไปฟังกันเลย เฮ้ยสายชาร์จติดทำไงดีเนี่ยเอาล่ะพันสายชาร์จใส่ครีมนะครับแล้วก็มัดไอ้เข้ากันแบบนี้มัดให้แน่นๆแน่นสุดๆไปเลยนะครับแล้วจากนั้นก็ทุบได้แล้วทำไมมันไม่ดึงสายออกจากกันวะ
มะเขือเทศมะเขือเทศฟันง่ายนี่เดียวฟัน เหมือนมีคนจะมางัดบ้านดิฉันนะคะดูสิมันงัดตั้งนานแล้วมันยังงัดไม่ออกเลยฉันจะถ่ายคลิปมันไว้แล้วก็จะจะเอ๋มันเปิดแล้วใช่ไหมจ้าเอ๋
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมันทำงานช่างมากี่ปีแล้ววะสองปีกับอีกสี่เดือนและนี่ก็คือวันสุดท้าย
เฮ้ยเล่นเกมแซ่บๆเฮ้ยแม่มาเฮ้ยแกล้งหลับเรียบร้อยหลับแล้วจ้า
ไงลูกรักหลับหรือยังจ๊ะอ๋อหลับแล้วเหรออืมหลับแล้วแต่เล่นเกมอยู่เดี๋ยวปิดประตูหน่อยสิดูหน่อยสิ
โอเคแม่ไปแล้วเตรียมเล่นต่อ
เ
เฮ้ยมาค่ะเล่นไวแซ่บๆอืมสบายจังเลย
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ